สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีต้อนรับสู่ช่อง เนติ Channel นะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านชมบรรยากาศนะครับในการทำงาน ซึ่งวันนี้โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรนะครับ ก็คณะคุณครูนะครับคุณครูกีฬาก็ได้ ทำการคัดเลือกนักกีฬานะครับ เพื่อทำการแข่งขันนะครับกีฬาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ สิบสี่ นะครับ เพื่อที่จะหาตัวแทนนะครับ ไปแข่งในระดับเขตหรือในระดับ อำเภอต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความ สามารถ นะครับ ความเป็นเลิศของนักเรียนทางด้านการกีฬานอกจากวิชาการแล้วนะครับ โรงเรียนของเราก็มุ่งเน้นทางวิชาการนะครับ แล้วก็ เรื่องของการกีฬานะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็รวมถึง เรื่องของดนตรีนะครับ เราจะเป็นการจัดการเรียนสอนแบบพหุปัญญานะครับ ก็คือเน้นนะครับผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ เน้นที่ความถนัดของผู้เรียนนะครับ มีความหลากหลายนะครับ ซึ่งบุคคลแต่ละคนนี่มีความแตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นโรงเรียนจึงจัดหลักสูตรนะครับ เพื่อที่จะ ตอบสนองนะครับ ความสามารถนะครับ ความต้องการนะครับ แล้วก็ความสนใจของนักเรียนนะครับ คือเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ลักษณะก็คือเหมือนกับการเรียนแบบ active นะครับการ active learning นะครับ เรียนรู้แบบ นะครับ การปฏิบัตินั่นเองนะครับ เดี๋ยว จะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับอ่าเด็กๆเนี่ยครับซิมวนปันไดนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ถ่ายคลิปบรรยากาศต่างๆนะครับ รวมทั้งการซ้อม นะครับ หรือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไปดูกันนะครับ ครับผมก่อน ที่จะไป เบิ่งนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเนติ Channel เด้อพี่น้องเด้อครับ กด ไลค์กด subscribe กด แชร์ให้ช่องน้อยๆของเนติ Channel นะครับ ได้ เป็นกำลังใจในการทำคลิปได้พี่น้องเด้อนะครับนำเสนอนะครับบริบทซึ่งคลิปของเนติ Channel ส่วนมากนะครับ จะไม่ได้เป็น คลิปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทางวิชาการเด้อพี่น้องเด้อต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่ามันเป็นเรื่องเครียดเกินไปนะครับ ก็อยากจะเป็นบรรยากาศ ทั่วไปนะครับของ กิจกรรมในโรงเรียนบ้างนะครับ การ ใส่ชีวิตการอยู่การกินนะครับ แบบพื้นที่อีสานนะครับ ก็ฝากนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจและขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับ นะครับสุขภาพแข็งแรงได้พี่น้องเด้อหน้าหนาวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ เชียร์ใครเป็นพิเศษเนี่ยมานั่งเชียร์ใครเพื่อนๆทุกคนเหรอ เหรออ๋อ พี่วานสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณนายครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายวิดีโอนะพี่ออนขออนุญาตถ่ายเป็นวิดีโอหน่อย อันนี้นักวิ่งใช่ไหมลูกอ๋อวิ่งรอบต่อไปนี่เหรอ สู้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  ครับกำลังคุณครูกำลังปล่อยตัวนักกีฬานะครับเพื่อคัดเลือกนะครับ อันนี้เป็นนักกีฬาระดับชั้นป สอง นะครับผม ของโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรนะครับ นะครับน่าจะประมาณระยะ หกสิบเมตรนะครับหกสิบเมตรแปดสิบเมตรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับทั่วไปนะครับเชียร์ใครลูก เชียร์ใครเชียร์เพื่อนเหรอเสื้อเหลืองใช่ไหม นะครับผม นี่นักกีฬานะครับเนี่ยสวัสดีครับลูกเออนักกีฬาใช่ไหมสวัสดีค่ะ นะครับไปเบิ่งบรรยากาศของเด็กๆนะครับ ผม นี่ฮะ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะทำอะไรรอ รอเชียร์เพื่อนเหรอ เออ ชื่ออะไรกันบ้าง น้ำ ครับน้ำไหมลูกพลอยเออหนาวไหมลูก อ้าวร้อนดิว่าอยู่ตรงตรงแดด <laughs> เอาให้ทำอะไรเนี่ยก้อนหินระวังก้อนหินจะโดน ก้อนหินไปวางลูกไปวางก้อนหินก่อนอันตรายเออวางก่อนเออ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ อันนี้ไปลง YouTube นะ YouTube ช่องท่านรองนะสวัสดีครับทุกคนเด็กๆนี่สุดรอสุดรอ เชียร์เพื่อนนะลูกตอนนี้รอเชียร์เพื่อนใช่ไหม ครับพาไปดูบรรยากาศเด็กๆเขา สนุกสนานนะครับเล่นกันวันอย่างนี้นะครับ ไปไหนเอ่ย ถ่ายคลิปลูกถ่ายคลิป อันนี้เล่นอะไรคะ เออเล่นไล่แปะ อันนี้ไล่แปะเหรอลูก สวัสดีค่ะ เออ หาลูก โอ้ท่านรองยอดไง รองยอดรองปิศรัตน์ชื่อจริงว่าปิศรัตน์พุ่งทอง อันนี้ช่องเนติ Channel นะลูกนะ ช่องเนติ Channel นะไปติดตาม เออไปไปติดตามมาไปติดตามตัวเองไปดูตัวเองเนติ Channel อ่า ครับเดี๋ยวพาไปดูกีฬาอีกชนิดหนึ่งสมัยน้อยๆผู้ใดเคยเล่นครับ นะครับอ่า สวัสดีครับ เล่นอะไร ลูกแก้ว เคยเห็นแชมป์โลกลูกแก้วไหม นี่หันมาดูมองเนี่ยนี่แชมป์โลกลูกแก้วอ่ะ ดีดลูกแก้วระดับแชมป์โลกเลยเนี่ย แล้วไม่ได้ดีดเฉพาะลูกอย่างนี้นะ อ้าวใครรู้จักลูกนิมิต ใครรู้จักลูกนิมิต อยู่ที่ ที่ไหน <laughs> นี่แชมป์ แชมป์ดูลูกนิมิต <laughs> เป็นยังไง พวกเธอแค่ลูกเล็กๆแต่ลูกนิมิตเท่านี้ <laughs> นี่แชมป์โลกดีดลูกนิมิต อ่า bye bye กันลูก bye bye ไปติดตามให้ด้วยนะติดตามไหมยัง เออเนติ Channel ไปดูด้วยอันเนี้ยแล้วก็ TikTok ด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสิลูกสวัสดีครับเออไป <laughs> ถ่ายคลิปแล้วนะถ่ายคลิปแล้วนะอันนี้สองคนทำอะไรลูกทำอะไร ครับสวัสดีครับ อันนี้ไม่ได้ไปเล่นกีฬาใช่ไหม อ่าวิ่งแล้ว มาทำอะไร ไอ้หยกมาทำอะไรหยก มาทำอะไรเนย ไอ้ด้าไอ้กัดมาทำอะไร มาแอบทำอะไร อ๋อ ทำความดีเหรอเนี่ย เออน่าชื่นชมจังเลยเอาปรบมือ ป้าเถอะ ขึ้นหนาลากแท้ลูกคือสุดยอดแท้อ๋อล้าง ล้างถุงนม อ๋อนี่ครับเป็นการล้างถุงนมนำกลับไปใช้ใหม่